สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับครูแอร์ตะกร้อนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปล่าสุดนะครับ ไม่ใช่คลิปที่ผมเตะแล้วล้มนะครับ คลิปล่าสุดก็คือคลิปที่เรา ฝึก เดาะนะครับทักษะที่1ที่2นะครับและที่3นะครับ มาทักษะวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทักษะการเดาะต่อเนื่องซ้ายขวานะครับ น้องยินดีมาแล้ว สวัสดีค่ะก่อน วันนี้ตัดผมหน้าม้าใหม่ มาสวัสดีแล้วก็จะไปถางหญ้าต่อใช่ไหมคะ โอเคค่ะบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะบ๊ายบายมาทักทายแล้วก็ไปต่อนะครับ <laughs> ก็ หลังจากที่เราเดาะจับเดาะจับไปทุกอย่างแล้วนะครับทักษะต่อมาก็คือการเดาะต่อเนื่องแล้วจับนะครับ เหมือนคลิปที่ผมเคยทำลงไปแล้วนะครับลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ให้มันได้ประมาณ500นะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ500หรือวันไหนไม่ได้ทำอะไรเลยก็ 1,000 2,000 นะครับ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเป็นการเพิ่มพลังของต้นขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดาะนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเดาะก็คือเดาะต่อเนื่องซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะแค่ทำให้ดูนะครับ ผมจะไม่เดาะถึง500หรือ1,000นะครับ ในวันนี้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำทักษะต่อไปให้ดูต่อนะครับ ผมจะเดาะให้ดูนะครับ แล้วก็อยู่ประมาณศีรษะนะครับ ย่อตัวเล็กน้อยนะครับ ให้มันได้ซ้ายขวานะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่นนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเดาะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาพาเล่นพื้นปาเปิดนะครับ โต้คู่นะครับ ถ้าเรามีเพื่อนนะครับ เราก็โต้สองคนได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเพื่อน เราก็จะใช้ กำแพงหรือผนังนะครับ เป็นเพื่อนซ้อมนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผนังนะครับ ก็โอเคครับ หลังจากที่เราเดาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาโต้สูงก่อนนะครับ แต่อย่าเพิ่งโต้ไกลนะครับ เอาใกล้ๆก่อนนะครับ พยายามให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ พยายามให้ได้ทั้งซ้ายและขวาใช้ได้ในช่วงโควิดนี้นะครับ เรายังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เราก็เล่นคนเดียวไปก่อนนะครับ ยังไม่แรงนะครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเล่นใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะถอยออกมานะครับ เพิ่มความไกลขึ้นนะครับแต่ตะกร้อก็สูงนะครับ สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ฝ่ามือหรือเหนือศีรษะนะครับ พยายามให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ โอเค เมื่อเราทำสองอย่างเสร็จไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการเล่นพื้นนะครับ หรือการโต้ในลักษณะของ ขนานนะครับ แนวขนานนะครับ เพิ่มน้ำหนักขึ้นนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปครับ แนวขนานนะครับ จับ1 2นะครับ ไม่เกิน3นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นไปนะครับ พยายามให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ โอเคนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็คือการฝึกปาเปิดให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องให้ได้ซ้ายและขวานะครับ เราต้อง ลูกหลังเท้า ลูกเข่า ลูกศีรษะนะครับ ทุกอย่างต้องได้นะครับ แต่วันนี้เราเอาแค่ลูกแปรก่อนนะครับ เปิดหนึ่งครั้งนะครับ พยายามโยนให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จบไปนะครับสำหรับการฝึกนะครับทักษะพื้นฐานของการเล่นตะกร้อนะครับทำแบบนี้นะครับทำทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะลงสนามหรือก่อนที่เราจะไปซ้อมตะกร้อนะครับ รับรองนะครับว่าเท้าซ้ายและเท้าขวาของเราแน่นแน่นอนนะครับ ฝึกวันละนิดนะครับ ฝึกซ้ำทำซ้ำบ่อยๆนะครับ ก็ ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องครูแอร์ตะกร้อด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ